พะโล้หมูนะคะพะโล้หมู พะโล้ขาหมูนะคะขาใหญ่มากนะคะ ตุ๋นขาหมู ตุ๋น2 ชั่วโมงนะคะใส่เครื่องตุ๋นเรานะหอมมากนะคะ ทำพะโล้หมูนะคะพะโล้ขาหมู เราตุ๋น2 ชั่วโมงนะคะกับเครื่องตุ๋น ขาหมูเราก็จะได้นุ่มนะ ขาหมูใหญ่มากนะคะ ขาหมู ขาหนึ่งเต็มหม้อเลยนะ ตุ๋นประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ2 ชั่วโมงเราใช้ไฟอ่อนนะคะไฟอ่อนเบอร์1ตุ๋น หมูเราก็จะนุ่มนะคะ ตุ๋น2 ชั่วโมงนะคะ พะโล้ขาหมูนุ่มมากนะคะ หอมมากนะคะ พะโล้ขาหมูเราก็ เสร็จแล้วนะคะ นุ่มมากนะคะตุ๋น2 ชั่วโมงนะคะ พะโล้เรา ขาหมูขาเดียวเต็มหม้อเลยนะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ เครื่องดื่มเราก็น้ำนางงามนะน้ำนางงาม น้ำส้มนะคะ